รู้ไหมครับ ว่าเจ้าผลไม้เขียวๆ อย่างอะโวคาโดที่บางคนอาจมองข้ามเนี่ย จริงๆ แล้วอาจเป็นตัวช่วยเสริม IQ ให้ลูกๆ ได้เลยนะครับ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐ ระบุว่าเด็กที่กินอะโวคาโดเป็นประจำ มีแนวโน้มที่จะมีพัฒนาการทางสมองดีกว่าเด็กที่ไม่ได้กิน เพราะในอะโวคาโดมีกรดไขมันดีอย่างโอเมก้า สาม ที่ช่วยเสริมสร้างเซลล์ประสาท และเป็นองค์ประกอบหลักของสมอง ที่น่าทึ่งคือ แค่กินสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ก็สามารถช่วยให้เด็กมีความสามารถในการจดจำและวิเคราะห์ดีขึ้น งานวิจัยยังบอกอีกว่า เด็กกลุ่มนี้มีสมาธิดีขึ้น และมีแนวโน้มที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ด้วยนะครับ ส่วนในชีวิตจริง ใครที่อยากให้ลูกกินอะโวคาโด แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ลองบดผสมในข้าวต้ม หรือคลุกกับโยเกิร์ตก็อร่อยและง่ายเลยครับ แถมยังได้สารอาหารอีกเพียบ ลองคิดดูครับ แค่เพิ่มผลไม้ลูกเล็ก ๆ นี้เข้าไปในมื้ออาหาร ก็อาจช่วยปูทางอนาคตที่สดใสให้ลูกได้แล้ว จากคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังหัดเลี้ยงลูก ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ